สวัสดีครับวันนี้พามาดู มิตซูไทยเบนซ์นะครับ สวัสดีช่วงยามเย็น ของสิ้นเดือนนะครับคันนี้ท้ายเบนซ์ น้ำมันล้วนนะครับภาษีเต็ม เครื่องดีแอร์เย็นสี 70% มี เอกสารชุดโอนมีครบนะครับเดี๋ยวมาดูไล่รอบคันกัน ภายในเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ เบาะสะอาดนะเดี๋ยวไล่ดูตั้งแต่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับด้านหน้ามีรอยสี นี่นะครับ1จุด แล้วก็รอยบุบที่ฝากระโปรงนะครับนิดหน่อยรอยถลอก เห็นเจ้าของเก่าแจ้งว่าไปเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็มีตรงนี้1จุด ฝากระโปรงที่งอขึ้นมา ไม่น่าเกลียดนะครับ ได้ดูที่ซีกซ้ายนะครับ อาจจะมีริ้วรอยนิดหน่อย แต่สีสวยครับกระจกไม่ร้าว หลังคาไม่ผุนะครับ หลังคาไม่มีผุกระจกไฟฟ้า4บาน ซีกซ้าย มีรอยข่วนนิดหน่อยนะครับแม็กขอบ15ครับท่อไปได้ นี่เลย อันนี้คู่หน้าเป็นดิสนะครับคู่หลังเป็นดัม นี่1จุดนะครับ กันชนหลัง แล้วก็ มีเหมือนสีบวมนะครับ ใต้เบ้ากุญแจ ไฟท้ายหลังไม่มีแตกนะครับ อุ้ยอุ้ยร่วง นี่ครับประตู ยางอาจจะมีสึกบ้างนะครับตามอายุ เบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ นี่ กระจกไฟฟ้า4บานเดี๋ยวไปดูด้านหน้านะครับ ประตูหน้าขวานะครับ คิ้วยางรีดน้ำนะครับ ขาด1ชิ้น นี่ด้านในนะครับ ซีดีใช้งานได้นะครับ แล้วก็ประตูจะมีตำหนินะครับ เจาะเคยใส่น่าจะเป็นแจ็คเครื่องเสียงนะครับถอดออก ทั้งสองข้างนะครับมีรอยโบ นี่ เดี๋ยวดูเครื่องยนต์กัน ภายในสะอาดครับ ถือว่าไม่สกปรก สนใจหารถใช้งานนะครับคันนี้ 35,000 บาทนะครับเอกสารชุดโอนลอยมีให้ครบ เครื่องดีแอร์เย็นเกียร์ออโต้นะครับ สีค่อนข้างสวย สำหรับรถอายุ 26 ปีนะครับคันนี้รถปี 1997 อันนี้ห้องเครื่องเดิมนะครับ ไม่ได้ล้าง อาจจะมีคราบน้ำมัน คราบเดิมเลยเราไม่ได้ล้างนะครับ ให้ดูกันดิบๆเลย เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูนะครับ คันนี้น้ำมันล้วนนะครับ นี่นะครับเครื่องติดแล้ว ลองดูน้ำนะครับมีคราบน้ำบ้างเดี๋ยวล้างออกให้นะครับอันนี้คราบน้ำเดิมหม้อน้ำน่าจะไม่ค่อยดีแล้ว น่าจะต้องถ่ายเปลี่ยนน้ำนะครับมาดู เนี่ยครับเครื่องไม่มีไอ ไอระบายไม่มีนะครับ เดี๋ยวเบิ้ลดูน้ำก่อน เดินทางไกลสบายนะครับ เดี๋ยวมาทดลองขับกัน ตอนนี้ท่านใดสนใจหารถใช้งานนะครับราคาหลักหมื่น 20,000 30,000นะครับก็โทรมาสอบถามเราได้นะครับเรามีหลายคัน เรามีเลือกหลายคันนะครับรถก็โทรเข้ามาสอบถามมาได้ครับยินดีรับสายตลอด24ชั่วโมง ซื้อขายแลกเปลี่ยนโทรมาสอบถามได้ครับตีเทิร์นแลกเปลี่ยนกันเนาะ โอเคมาเดี๋ยว ไปลองขับกัน อันนี้เกียร์เข้าได้ทุกเกียร์นะครับนี่เกียร์ low นะครับ เกียร์ low 2นะครับ2เข้าได้นะครับวิ่งปกติ3เกียร์ D นะครับไป ลองขับกันดู โอเคเกียร์ดีนะครับช่วงล่าง ไม่มีดังนะครับ รถจะมีรู้สึกเดี๋ยวนะกินขวานิดหน่อยไม่แน่ใจว่ายางนิ่มหรือเปล่านะครับ ไมล์วัดรอบไมล์ความเร็วขึ้นนะครับไฟเกียร์ขึ้น เบรกดีครับ เดี๋ยวกลับรถกัน ลองเลี้ยวสุดนะครับว่าเพลาขับดังไหม โอเคเพลาขับไม่ดังนะครับเลี้ยวซ้าย ลองเลี้ยวขวาดูนะครับ นี่นะครับเลี้ยวขวาสุด ไม่มีดังนะครับ เรื่องเพลาขับเลี้ยวสุดไม่ดัง แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ดูกระจกไฟฟ้านะครับ คู่หน้าลงนะครับ ลงนะครับด้านซ้ายฝั่งคนนั่ง แล้วก็ ด้านหลังซ้าย หลังซ้ายไม่ลงนะครับ หลังขวาไม่ลง เดี๋ยวนะลองตัวดู กระจกหลังไม่ลงนะครับด้านหลัง ก็คู่หน้าใช้งานปกติ มาเดี๋ยวลองขับนะครับ เครื่องนิ่มนะครับเกียร์นิ่ม เกียร์ไม่กระชากนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับหารถใช้งานคันนี้35,000 บาทนะครับ 35,000 บาทก็โทรศัพท์ติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 087-188-2272 นะครับ Facebook หนุ่มเรือยกท่าตะเกียบแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับเข้าไปติดตามทางช่อง YouTube ของเรานะครับ เรามีรถมาลงเรื่อยๆนะครับมีรถเข้ามา ก็คันต่อไปจะเป็น MITSUBISHI LANCER นะครับ MITSUBISHI LANCER ตอนนี้กำลังเก็บ เช็คระบบแอร์อยู่นะครับเครื่องยนต์เรา รถเราซื้อมาไม่ได้ซ่อมขายนะครับส่วนมากจะเป็นรถขับได้ อาจจะมาเก็บแค่ระบบแอร์นิดหน่อยนะครับล้างทำความสะอาด ไม่ต้องเป็นห่วงว่ารถเรา มายำอะไรใส่นะครับ โอเคครับสบายใจได้ ก็คันนี้อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไงก็โทรมาครับแอดไลน์เบอร์โทรเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ